สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูหนังตัวอย่าง 16 มม. ที่ออกฉายในปี 2513 เรื่องชาติทองแดง ก็เป็นผลงานการสร้างและกำกับของพันคำ เข้าฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2513 ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นหนัง 16 มม. ภาคสดๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ว่ายังตามหาฟิล์มหนังแบบเต็มๆเรื่องไม่พบ ที่พบตอนนี้ก็จะมีใบปิดหนังนะครับ แล้วก็ภาพนิ่ง แล้วก็ภาพแผ่นโชว์การ์ด 2 แผ่นนะครับ ที่พบอยู่ที่มีการเผยแพร่ในสื่อออนไลน์นะครับ แล้วก็ยังมีภาพที่คุณอานนท์เธียเตอร์โพสต์ไว้ก็คือภาพที่สมบัติ เมทะนีไปถ่ายทำเรื่องชาติทองแดงที่สงขลา ส่วนฟิล์มหนังที่พบก็พบอยู่ในกระป๋องเล็กๆกระป๋องนี้แหละครับ เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างคุณนุไปซื้อมาจากคลองถม ก็อยู่ในกระป๋องนี้มา 50 ปีแล้วนะครับ เห็นแล้วก็คิดว่าคงจะรอดยากนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อฟิล์มผมเอามาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเยิ้มนะครับ ม้วนนี้สั้นๆนี่จะยาวประมาณ 3 นาทีนะครับ แต่ว่าฟิล์มเสียหายแล้วก็ไม่เต็มม้วนนะครับ ผมก็พยายามดึงออกมานะครับ ออกมาเพื่อที่จะนำมาฉายเป็นภาพให้ได้นะครับ ก็ยากพอสมควรนะครับ ต้องใช้วิธีฉายแล้วหยุดนะครับ เพื่อบันทึกภาพเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือท่อนนี้แหละครับ ที่เขียนว่าชาติทองแดงนี่ก็มีอยู่นิดเดียวนะครับ ผมก็ใช้วิธีนำมาต่อวนในคอมพิวเตอร์นะครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ฟิล์มหนังมันรู้สึกว่ามันยาวหน่อยสมราคาที่ซื้อมาหน่อยนะครับ ชาติทองแดงพันคำอำนวยการสร้างและกำกับการแสดงคนนี้ครับพันคำเดินมาหาคุณอดุลดุลยรัตน์นะครับ นี่เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างที่ทำฉายเมื่อ 51 ปีที่แล้วจริงๆนะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เวลาทำฉายนี่คนในโรงหนังก็จะเปิดสปอตโฆษณานะครับ นี่คุณเทิดดาวไทย ก็จะมีการพากย์เล่นๆนะครับ นี่สมบัติ เมทะนีต่อยกับใครครับดูไม่ทันอึ๊บอุ๊ยเฮ้ยอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่หมีหมัดแม่นนะครับอุ้ยนี่หมีจริงๆเลยครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ใช่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยถูกพี่อันต่อยสมัยก่อนต้องพากย์กันเล่นๆอย่างนี้แหละครับ อันนี้ผมซ้ำมาอีกใช่ไหมครับ ชาติทองแดงนะครับ จริงๆตัวหนังสือเหลือสั้นนิดเดียว คุณกันทิมาครับ แล้วก็คนนี้อนุชารัตนมานครับ ภาพที่ฉายจากฟิล์มก็จะได้สั้นนะครับ ไม่ถึง 3 นาทีนะครับ แต่ใช้วิธีต่อซ้ำวิ่งมาล้มนี่คือคุณโขมพัฒน์อัธยานะครับ ใครมาช่วย เหมือนคุณชุมพรนะครับ นี่สมบัติ เมทะนีต่อสู้กับด้านหลังอึ๊บทุ่มลงมา นี่ใครมาว่ายน้ำเล่นนะครับ เห็นตูดขาวๆ ใครเอ่ยไม่รู้จักครับ มีคุณชานียอดชัยครับดาวร้ายครับถือมีดนะครับ <laughs> มา เฮ้ยหลบทำไมชาติทองแดง <laughs> ผมซ้ำมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับอันนี้เหวี่ยง เฮ้ย เฮ้ย สมบัติ เมทะนีครับยืนถือปืนอยู่นะครับ เดินลงสวยนะครับ แล้วก็นี่ สุทธิสาพันนุชนางเอกครับ มาถ่ายม้วนตัวอย่างนี่แหละครับ